ดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาพบกันอาทิตย์นี้นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไรกันนะใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างนะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนเรื่อง ครอบครัวมีสุขค่ะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูนะมีเพลงมาให้คุณครูให้เด็กๆฟังด้วย เดี๋ยวเด็กๆร้องตามคุณครูแล้วก็ทำท่าตามคุณครูด้วยนะคะ
สาม
ฉันมีพี่น้องปองดองรักใคร พ่อแม่พาไป เยี่ยมเยียนยายตา ดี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  ยายตาดีใจ ไป หาปู่ย่า ลุงป้าน้าอา ญาติวงศา ฉันมีมากมาย ดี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 ฉันมี ญาติมากมาย เด็กๆเคยฟังไหมคะเพลงนี้ เดี๋ยวเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ เอาเพลงนี้ไปเปิดแล้วก็ลองร้องเพลงแล้วก็ทำท่าตามกันนะคะ อย่างที่คุณครูบอกนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องครอบครัวมีสุข ครอบครัวเด็กๆมีใครบ้างเอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะมีใครบ้าง คนแรกเลยนะคะ มี ใครหน้ารูปนี้เป็นใครเอ่ย รู้ไหมคะ คุณอะไรนะ ผู้ชาย คุณพ่อ ครอบครัวเรามีคุณพ่อแล้ว นอกจากมีคุณพ่อแล้วมีใครอีกคะ มีใครนะ มีใครนะ คนนี้ เป็นผู้หญิง คุณอะไรคะ คุณแม่ นอกจากคุณพ่อแล้วคุณแม่ เด็กๆมีใครอีกบ้างเอ่ยในครอบครัวของเรา พอมีคุณพ่อคุณแม่แล้ว นอกจากมีตัวเรา มีคุณพ่อคุณแม่ ต่อไปเป็นใครนะ ที่เป็นพี่น้องของเรา มีทั้งพี่ชายน้องชายหรือพี่สาวแล้วก็น้องสาวนะคะ ถ้าครอบครัวใคร มีครอบครัวที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยเยอะเลย อย่างเช่น มีใครอีกนะ คนนี้ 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 คุณอะไรคะ คุณย่า แล้วก็มีคุณ ปู่ เด็กๆรู้ไหมคะ คุณปู่คุณย่าเนี่ยคือใคร คุณปู่คุณย่าเนี่ยคือพ่อแม่ของคุณพ่อของเราค่ะ แล้วคุณปู่คุณย่าเนี่ยเป็นพ่อแม่ของพ่อเราใช่ไหมคะแล้วถ้าพ่อแม่ของคุณแม่เราล่ะคะเราเรียกว่าอะไร เด็กๆรู้ไหมเอ่ย คนนี้คือคุณอะไรคะคุณตา มีคุณตาแล้วก็ต้องมีคุณยายอย่างที่คุณครูบอกนะคะคุณตาคุณยายเราคือคุณพ่อคุณแม่ของใครคะ คือพ่อแม่ของคุณแม่เรานะคะ ถ้าใครมีครอบครัวใหญ่ขึ้นอีกมีหลายๆคนเลยนอกจากปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่พี่น้องแล้วนอกจากนี้ก็ยังจะมีคุณ ป้าคุณน้าหรือว่าคุณลุงคุณอานะคะมีครอบครัวใหญ่เพิ่มขึ้นอีกหรือใครมี อีกมีเยอะเลยมีใครคะ นี่คุณลุงคุณอา คุณลุงคุณอาหรือคุณป้าคุณน้านะคะ ต่อไปนะคะวันนี้คุณครูแจกใบงานให้เด็กๆไปแล้วใช่ไหมคะคือใบงานใบนี้ ใบแรกนะคะคุณครูก็จะมา บอกวิธีการทำนะคะใบแรกคือมีใครบ้างในรูปนี้ มีคุณ นี่คนนี้คือคนที่ตัวสูงที่สุดคือคุณพ่อต่อมาคือคุณแม่อันนี้คือพี่น้องของเรามีน้องคนเล็กด้วยมีทั้งหมดกี่คนนะเด็กๆช่วยนับได้ไหมเอ่ย นับ 1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6คนเลยครอบครัวนี้ให้เด็กๆนะคะระบายสีให้สวยงาม ย้ำนะคะค่อยๆระบายไม่ต้องรีบแล้วก็อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะต่อมาข้างล่างมีคำว่า ครอบครัวมีสุขนะคะให้เด็กๆเขียนตามเส้นปะให้สวยงามอย่าออกเส้นนะคะข้างล่างให้เขียนชื่อแล้วก็ชั้นของนักเรียนนะคะ ใบงานต่อไป เขามีรูปในใบงานนะคะมีรูปคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าแล้วก็คือตัวเรามีทั้งหมด1 2 3 4 5 คนเลยในครอบครัวนี้ คนนี้คือคุณแม่ คนนี้คือคุณแม่คนนี้คือคุณพ่อ อันนี้คือคุณปู่นี่คือคุณย่าและก็สุดท้ายคือตัวเรานะคะให้เด็กๆเนี่ยลากเส้นปะคำว่าคุณปู่คุณย่า พ่อแม่แล้วก็ตัวเราพอลากเส้นตามเส้นปะเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆระบายสีเมื่อระบายสีเสร็จแล้วให้ลากอย่างเช่นอันนี้คือรูปคุณปู่ใช่ไหมคะให้ลากเส้นไปหาคำว่า ปู่นะคะแล้วก็อันนี้คุณพ่อก็ให้ลากเส้นไปหาคำว่าพ่อนะคะ ต่อไป ใบสุดท้าย เป็น อะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหม มีหลายตัวเลย คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้เด็กๆกลับไปท่องใช่ไหมคะ แล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูดู วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนตามเส้นปะ แล้วก็ฝึกอ่านด้วย เขียนให้ตรงเส้นปะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรีบ ค่อยๆเขียนนะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย มีตัวอะไรนะ เป็นเลข1เป็นเลข1ถึงเลข10นะคะ มีทั้งเลข แอราบิกแล้วก็เลขไทยเลย ให้เด็กๆเขียนตามเส้นปะนะคะ แล้วก็ฝึกจำว่าเลข1แอราบิกเป็นแบบไหน แล้วก็เลข1เลขไทยเนี่ยเป็นแบบไหน ให้เด็กๆค่อยๆฝึก ค่อยๆดูนะคะ แล้วก็ค่อยๆจำไว้เดี๋ยวเรามาเรียนที่โรงเรียนกันเราจะได้จำได้ ใบงานของเราก็มีแค่นี้นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ